ทางลงครับจากข้างบนลงมานะคะชันมากใช้บันไดลิงกว่าสองป้าจะลงมาได้ป้าหลานแล้วป้าจะถงไหนต่อแฟนนี่ไงลงไปข้างล่างนี่ไงลงลงตรงนั้นให้ได้ก่อนป้าเปิ้ลเออได้แล้วได้แล้วที่ราคาที่ราคาไหนจะไปะหนต่อป้า พาป้ามาแป้าจะไปต่อตรงไหนต่อสันแล้วเนี่ยตรไหนต่อตรงไหนต่อก็นั่งง่ายตามเข้าไปเขาอยู่ตรงนั้นยังเวรป้าสันปะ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  เดี๋ยวป้าผิวน้ำเลยใครจะนั่งทำไมนั่งป้ามาได้เขาก็ถามแล้วจะมาหรือเปล่าเออบอกเตือนแล้วอืไม่รู้ไม่เข้าใจความหมายนี่หว่าเดือนแล้วว่าไม่ป้าใช่ม้ปาบอกว่าให้ใครอยากถ่ายไปถ่ายป้ารอตรงนี้ไม่อยังไงต่อวะ มันไม่อยู่อ,ะอ่ะเอาป้าวนอยู่เนี้ยไปยังไม่ต่อวะอะนนันึงถึงพื้นแล้วเห็นไหมเดินได้แล้วเดินได้แล้วหันหน้าลงเอานั่งอีกนั่งทำไม